ออกมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ ตอนนี้กำลังได้สี่โตครับพี่น้อง นี่ ออกมาแล้วกำลังได้สี่โต สี่หรือห้าโต โอ้ย ห้าโตแล้วพี่น้อง ออกแป๊บเดียวพี่น้อง บ่กล้าเข้าใกล้เพิ่นเด้อครับ ย้านเพิ่นหวงลูกครับ ออกห้าโตแล้ว แป๊บเดียวครับพี่น้อง เพิ่นเจ็บท้องแฮงบางค่ำนี่ มันใกล้ๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เฮ้ย อยากกินนมแล้ว ออกก่อนกำหนดมื้อหนึ่งนะครับ ปกติกำหนดคลอดเพิ่นสิเป็นวันที่ 18 เมษาครับ นั่นน่ะ โอ้ย ที่แม่นคือแม่ครับพี่น้องเอ้ย เหยียบลูกเจ้าของเลย ออกห้าโตแล้ว มันลงอีก จะมีอีกบ่ เหยียบลูกเด้ ตั้งออกไป กำลังออกก็มีพี่น้อง เอาลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่ง มีอีกบ่ บ่ทันกล้าเข้าใกล้เพิ่นอยู่ครับ ย้านเพิ่นหวงลูกเพิ่น มาลงให้ลูกกินนมเร็ว